ครับ ก็มาจบการทำ end screen กันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเครื่องมือของ YouTube เนาะ พอดีมันมีอะไรให้ทำหลายอย่าง ก็รอนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นสายไหนนะฮะ ขาวเทาหรือดำนะฮะ ก็สามารถดูแล้วนำไปใช้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้นะครับ ตอนนี้คือสายขาวโอโม ขาวพิเศษมากๆ ขาวสุดๆ ไม่รู้จะขาวไปไหน ครับผม ก็ไปดูนะครับ ก็เข้ามาที่เครื่องมือจัดการวิดีโอ ซึ่งใครที่ทำคลิป YouTube นะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะ พอเข้ามาที่เครื่องมือจัดการวิดีโอแล้วก็ไปที่คลิปที่เราต้องการที่จะทำตัวที่จะเป็น end screen เนี่ย ก็เข้าไปแก้ไขคลิปนั้น กดเข้าไป กดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาที่คุ้นตากัน แล้วเราก็ไปที่ คำอธิบายประกอบ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า annotation annotation กดเข้าไป ปึ๊บ รอให้ระบบมันประมวลผลสักพัก ไอ้เขียวๆนี่มันเป็นแสงสะท้อนจากเมาส์อย่าสนใจมัน
คลิปนี้ครับก็ยังอยู่กับสายกินนะครับ และนี่ครับ
อ่ะ เราถ้าไปดูเราก็ข้ามไปท้ายเลย เพราะว่าที่เราทำในคลิปที่แล้วเนี่ย ในคลิปที่การสร้าง end screen ด้วยโปรแกรมตัดต่อเนี่ย เราวาง template หรือเราวาง background ที่จะมานำใส่เครื่องมือ YouTube เนี่ยอยู่ที่ด้านท้าย เราก็ข้ามไปที่ด้านท้ายเลยนี่มาแล้วเห็นไหม แล้วก็ ขยายท่านหน่อยตรงนี้ อ่ะไม่เห็นอ่ะทำให้ดูอ่ะตรงนี้ขยายท่านหน่อยตรงนี้นะ ขยายท่านหน่อย เพราะว่า จะได้ไม่พลาดในการที่เราขยับ จะให้มันจบตรงไหนขึ้นตรงไหนเนี่ยจะได้ไม่พลาด อย่างเงี้ย มันยังไม่ใช่หัวของมัน ก็ลอง search ไป ถ้าใครเน็ตเร็วปุ๊บมันก็จะขึ้นปั๊บเลย แต่นี่ใช้เน็ตมือถือเป็นสายอดทนสูงมาก ไม่เป็นไรอดทนได้รอได้ นี่ เอาที่มันเป็นรอยต่อของมันจริง อาจจะยังซูมไม่พอซูมไปอีก มันจะได้ละเอียดเข้าไปอีก คลิปท้าย ใช่ไหม ยัง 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 นั่นแหละ อ่ะ เลื่อนมานิดนึง ใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ งั้นตรงนี้ อ่ะ เริ่มตรงนี้นะ ไปที่ เพิ่มคำอธิบายประกอบ ตรงนี้นะ ตรงที่เมาส์เขี่ยอยู่ อ่ะ แนะนำให้ใช้สปอตไลท์ เพราะว่า นี่ก็ใช้สปอตไลท์อยู่อันเดียว รู้สึกว่ามันลงตัวสุดแล้ว มันจะมีส่วนใน ในตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ให้ให้ครอบไปตรง ในวิดีโอที่เรามาทำไว้อยู่แล้ว ตอนที่เราทำกับโปรแกรมตัดต่อ พอเมาส์ เดี๋ยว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  พอเมาส์ไป active ตรงเนี้ยเวลาที่เรา สั่งให้มันทำงานแล้วอะมันก็จะเป็นสีเราก็เลือกสีนี่ อย่างนี้ อย่างผมนี่ชอบสีฟ้าผมก็จะใช้สีฟ้าเวลาที่เมาส์ไป active ปุ๊บมันก็จะเป็นสีเห็นไหม นี่มันมีนี่มาให้ด้วย สำหรับเครื่องมือสปอตไลท์มันก็คือการที่ให้เราพิมพ์ว่าไอคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรเวลาที่ อ่าคนดูเอาเมาส์ไปแตะปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้เดี๋ยวจะพิมพ์นะคลิปนี้เกี่ยวกับ YouTube ช่องนอกก็พิมพ์ไป YouTube อ่าช่อง นอกเห็นไหม อ่าเห็นไหม แล้วก็ลิงก์ นี่ตรงนี้ก็สำคัญ ต้องใส่ลิงก์เข้าไปเปิดลิงก์ในหน้าต่างใหม่ ก็ไปที่วิดีโอตัวเนี้ย ไปที่คลิปตัวเนี้ย ซึ่งเรามีอยู่แล้ว อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี้ กดแก้ไขนะ มันจะได้ไม่ไปเพิ่มยอดวิวตัวเองแล้วเดี๋ยวเขาก็ระบบมันจะไปลบวิวให้อีกก็เดี๋ยวจะมาพารานอยว่าทำไมวิวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง นี่ แล้วก็ก๊อปเอา ยู อาร์ แอล ของวิดีโอตัวนี้มา ใส่ตรงนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็ บันทึกเนี่ยมันบันทึกไปแล้วใช้การเปลี่ยนแปลงยังไม่ใช้เพราะยังไม่เสร็จก็ต้องไปที่อันต่อไป
ก็อ่าเหมือนเดิมสปอตไลท์ลากตัวนี้มาครอบวิดีโอไว้มันจะได้ active เอาตัวสปอตไลท์มาตัวที่จะบอกว่าคลิปนี้เกี่ยวอะไรมาอยู่ด้านข้างหรืออยู่ตรงไหนก็ได้ที่คุณอยากให้อยู่ ฟอนต์ใหญ่หน่อยได้อ่านชัดอย่าลืมเปลี่ยนสีเวลา active ผมชอบสีฟ้าอันนี้เกี่ยวกับสายสุขภาพ รู้หรือไร่อ่ะเห็นเขาคิดกันรู้หรือไร่ อ่าน้ำอัดลม no su no sugar ก็ไปเอา ไปเอาลิงก์มันมา เอาลิงก์มันมาอยู่ไหน นี่อยู่นี่อ่ะ ลิงก์ เปิดลิงก์ในหน้าต่างใหม่ วางลิงก์ลงไป แล้วก็กลับไปทำอีกอันนึงเนี่ยมันก็วนเวียนอย่างเงี้ยเนี่ยสปอตไลท์ ปึ๊บ เออก็ออกมา ตัวสปอตไลท์ สิบหก active สีฟ้า วิชา แนะแนว สำคัญนะเฮ้ย อ่าแนะแนวสำคัญนะเฮ้ยปึ๊บ ก๊อป ยู อาร์ แอล เอ่อ ยู อาร์ แอล ก๊อป ยู อาร์ แอล เสร็จเรียบร้อยบันทึกแล้วอ่าสุดท้ายละสายกิน กินแยกสปอตไลท์มาก่อน สายกิน ดื้อนะ ปึ๊บ ตัวนี้ตัวอธิบาย ระบายสีอ่าฟอนต์สิบหก ก๋วยเตี๋ยว ปลาอ่าก๋วยเตี๋ยวปลา ต้องใส่ลิงก์อย่าลืมแก้ไข ก๊อป ยู อาร์ แอล
วางเปิดหน้าลิงก์ในหน้าต่างใหม่ อ่ะแถม Subscribe Subscribe นี่ก็เหมือนกันแหละแต่แค่ไปก๊อปลิงก์ที่เป็นลิงก์ช่อง ใช้สปอตไลท์เหมือนกันแบบเดียวกัน ครอปมัน
ครอบไว้ ครอบไว้แล้วก็อธิบายอยู่นี่ สี ฟอนต์ แล้วก็ชื่อ อ่าดูก่อนใครอ่ะนี่จะดูก่อนใคร อ่าที่แปะเลยนี่ดูก่อนใครเลื่อนหน่อยปึ๊บถ้ามาคลิกแถวๆนี้ก็จะขึ้น
ลิงก์คราวนี้ ลิงก์จะไม่ได้ใช้ลิงก์ในนี้แล้วจะไปต้องไปที่หน้า dashboard กัน แล้วก็ไปที่ดูช่อง ดูช่องเสร็จก๊อปตรงนี้นี่ อ้าวไม่เห็นสิ เดี๋ยว นี้ พอดีขี้เกียจ เคลื่อนกล้องนี่ ก็ไปก๊อป ยู อาร์ แอล ที่ช่องมาเห็นไหมเนี่ย ก๊อปมาแบบนี้ ปึ๊บ ถ้าเป็นช่องเนี่ยปึ๊บเห็นไหมเปิดที่หน้าต่างใหม่ก็มีครบแล้วตอนนี้ทุกอย่าง active หมดแล้วแต่ยังไม่หมด เห็นไหมว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่เป็นระเบียบเลย ต้องจัดระเบียบมันก่อนอุ้ย ต้องจัดระเบียบมันก่อน
ตีท้ายให้มันจบ ตีท้ายให้มันจบตีท้ายให้มันจบอ่าเอาหัวให้เท่ากัน ให้มันเท่ากัน ตีท้ายให้มันจบขยายดูหน่อยเห็นไหมยังไม่เท่ากันยังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ ก็ต้องไปทำให้มันเป็นระเบียบนิดนึง ให้มันเท่ากันให้ได้มากที่สุด
อ่ะเป็นระเบียบแล้ว เรียบร้อย ก็ ใช้การเปลี่ยนแปลง อ่ะมาทดสอบกัน
เปอร์เซ็นต์ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ครับ สวัสดีครับ
นี่ว่างไปดีนี่เห็นไหมดูก่อนใครรูปช่องนอก นี่เห็นไหมขึ้นหมดอ่ะกด ปึ๊บ มันก็จะพาไปที่ channel เรา เสร็จเรียบร้อยครับก็ทำตามนี้นะตามที่บอก ก็น่าจะได้แหละ แล้วก็ แบ่งกันครับอย่าไปแกล้งกันนะครับเพราะว่าเงินก็เป็นเงินของ Google เนาะ เดี๋ยวเขารำคาญเขาก็ปิดช่องไทยหนีไปก็เสร็จหมดเลยครับคนนี้อดหมดเลยอดหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ครับผมสวัสดีครับ